เราจะคุ้นเคยคำว่าวัฏฏะมากกว่า
ครับ
วัฏฏะเข้าใจกันดีอะไรที่มันวนๆหมุนๆหมุนๆอย่างเงี้ยแต่วิวัฏฏะก็ตรงกันข้ามนะ
อ่า ครับ
ตัวนี้ก็เป็นวิวัฏฏะ นี่แหละถึงวิวัฏฏะ
อืม
สุดท้ายวิวัฏฏะไม่ใช่ที่นี่ ไม่ใช่ที่ด่านซ้ายไม่ใช่จังหวัดเลยไม่ใช่บ้านเดินนะวิวัฏฏะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือที่นี่
อยู่ที่ใจเราที่นี่เรา
ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่
ครับ ที่นี่มีชื่อเรียกว่าธุดงค์สถานที่พระสงฆ์วิวัฏฏวนารามครับเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ที่เกิดขึ้นมาใหม่ครับแล้วก็มีความแปลกแตกต่างหลายๆอย่างเลยสำหรับที่นี่นะครับ ถ้าพูดถึงสถานปฏิบัติธรรมที่เรียกว่าวิวัฏฏวนารามเหรอครับ ก็คือที่นี่แหละครับที่เราอยู่ ก็เท่าที่เห็นนี่ก็คงจะอธิบายยากนะครับว่าอะไรคือวิวัฏฏวนารามเพราะว่าทั้งหมดที่นี่แหละครับที่เรียกว่าวิวัฏฏะ แต่ถ้าจะให้บอกก็จะบอกว่าไม่มีอะไรที่จะสื่อกับชื่อวิวัฏฏวนารามได้เพราะว่าทั้งภูเขาทั้งหลังคาที่เราเห็นต่างๆซึ่งใช้เป็นหอธรรมเรือนปฏิบัติธรรมหรือว่าหอฉันต่างๆนะครับ ทั้งหมดนี่แหละครับที่เราเห็นในสภาพแบบนี้ในบรรยากาศแบบนี้ในรูปที่เห็นแบบนี้คือวิวัฏฏวนารามครับ
ความรู้สึกลึกๆอย่างหนึ่งว่า ที่ที่มีเนี่ยมีเยอะแล้ว
ครับ
ที่ที่มีอะไรที่เราคุ้นเคยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโบสถ์เป็นศาลาเป็นที่หอฉันเป็นหอระฆังนะเป็นศาลาในประสงค์เป็นสิ่งนี้มีเยอะแล้ววัดในเมืองไทยก็คือไม่ขาดสิ่งเหล่านี้
ครับ อืม ครับ
อะไรล่ะที่ไม่มีในบรรดาอารามในประเทศไทยเราหรือว่าในสำนักต่างๆหลายๆแห่งอะไรล่ะที่ไม่มีก็คือความไม่มีนั่นแหละ
อืม
ความไม่มีเนี่ยหายากมากเลย
ครับ
แต่ละที่ก็มีแต่ความมีความมีเลยเต็มไปหมดส่วนความไม่มีมีน้อย
ครับ อืม อืม
นะก็มีเราเราแนวคิดว่าคือน่าจะปรับสมดุลบ้าง นะก็คือมาอยู่อย่างเงี้ยก็คือให้มีความไม่มีเนี่ยมากกว่าความมีความมีก็มีอยู่เรายังปฏิเสธไม่ได้หรอก
อืม ครับ
นะทุกอย่างเนี่ยความมีเนี่ยแต่ให้ความมีมีน้อยส่วนความไม่มีมีมากนะมันจะเห็นว่าความว่างนะสเปซนะจะมีเยอะกว่า
ครับ อืม ใช่ครับ
อ่าการที่เรามาอยู่กับความไม่มีอยู่กับความว่างอย่างเงี้ยมันจะเกื้อกูลเป็นอุปกรณ์เรียกว่าอัญญมัญญปัจจัย
อืม แต่จริงๆแล้วก็คือมีทุกอย่างที่สงฆ์ได้ใช้ครบถ้วนกิจของสงฆ์ต่างๆนะครับ
ตามธรรมชาติ
ก็มีครบทุกอย่างเลยนะครับอาจารย์
ครบทุกอย่างยิ่งแบบนี้แหละยิ่งจะสามารถทำให้ได้ปฏิบัติกิจของสงฆ์ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด
อ๋อครับ
ใกล้เคียงกับสมัยพุทธกาลมากที่สุด
ครับ
การอยู่อย่างนี้ เครื่องอำนวยความสะดวกเนี่ยมีน้อยที่สุดมีน้อย
อืม
เช่นท่านก็มีต้นไม้ใบหญ้ามีป่าไผ่ก็ได้มีการกวาดใบไม้เป็นข้อวัดปฏิบัติ
ครับ
แล้วก็อยู่กับต้นไม้เช่นสวนป่าเช่นเวรุวันอย่างนี้เป็นอาทิตย์ แล้วก็ลงไปข้างล่างอย่างเงี้ยนะ ก็มีสิ่งที่ เป็นความว่างๆโล่งๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับ โล่งว่าง
จัดสรรไว้เต็มที่เพื่อให้เกิดการเป็นวิวัฏฏะ
อืม อืม
การพัฒนาก็เพื่อภาวนา
คืนนี้ผมพักที่นี่ครับ เพื่อร่วมปฏิบัติธรรมเป็นเวลาหนึ่งวันกับหนึ่งคืน เพื่อสัมผัสคำว่าวิวัฏฏะครับ ช่วงบ่ายครับ อากาศด้านล่างที่นี่ก็ค่อนข้างจะร้อน พระอาจารย์ท่านก็มีเมตตา บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้พวกเราเนี่ยแยกย้ายกันไปปฏิบัติภาวนาด้วยตัวเอง บ้างก็เดินจงกรม บ้างก็นั่งสมาธิ แยกย้ายกันไปตามร่มไม้บ้าง ตามกุฏิของตัวเองบ้างนะครับ ใช้ธรรมชาติเลย ธรรมชาติอย่างที่มีอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ช่วยในการภาวนาของพวกเรา ส่วนตัวผมเองก็คงจะแยกมาที่กุฏิหลังนี้ ภาวนาด้วยตนเอง ที่อยู่ช่วงนี้นะครับ ยังไม่ได้มีกิจกรรมไปร่วมกับผู้อื่นมากมายนัก แต่รู้สึกว่าจิตใจมีความสงบสบายขึ้น เนื่องด้วยว่าที่นี่อาจจะ ด้วยความที่ไม่มีอะไรครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารอะไรกับใครได้มากมายนัก ทำให้เรามีความสุขสงบลง ภาษาพระเขาเรียกว่ามีความตั้งมั่นขึ้นครับ
นี่คือวิถีชีวิตของผู้วิมุตติหลุดพ้น แต่ถ้าเอามาติดเอาตัวนี้วิวัฏฏะสมมติอย่างเงี้ยแต่มาปุ๊บโอ้โหสถานีสวยติดว่าเป็น station เป็นภพก็จอดอย่างเดียวนะสุดท้ายก็คือทุกอย่างก็เลยแบบไม่ได้ให้มีอะไรแบบแบบ ยั่งยืนมากมีเพียงแค่เนี้ยอายุการใช้งานยากค้าบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยพร้อมจะไปไม่ใช่พร้อมจะอยู่นะ ยิ่งเป็นวิถีแห่งพระนะแล้วยังจะเป็นไปยึดมั่นถือมั่นในสถานที่ในอะไรอยู่หรืออย่างเงี้ยถ้าตอนบวชแล้วนะถ้าตั้งใจภาวนาวิมุตติหลุดพ้นได้ดีเนี่ยก็คือชาติเป็นชาติที่ดีสุดแล้วก็เป็นชาติสุดท้าย แต่ถ้าไม่ทำนี้ปุ๊บมันก็สะสมชาติไปเรื่อยๆสะสมภพพอติดสถานที่ปุ๊บเราต้องกลับมาใหม่นึกออกไหม มันมีนันทิ มีความใคร่มีความยินดีสถานที่ตรงเนี้ย
ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณสามทุ่มนะครับ พรุ่งนี้ประมาณตีสองจะได้ยินเสียงระฆังปลุกนะครับ ให้พวกเราได้ตื่นขึ้นมาปฏิบัติภาวนากันต่อ คืนนี้ผมต้องรีบนอนแล้วครับ
เป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญทุกวันวานแก่เราท่านทั่วทั่วทุกตัว อลวกะยักษ์ร้ายใจฉกาจไม้พิฆาตจอมมุนีให้ปีปนตลอดคืนยันรุ่งมุ่งผจญทรงใช้ความอดทนสู้เหตุการณ์ขอเดชะชัยชนะ พุทธองค์บันดาลมงคลชัยให้ไพศาลเป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญทุกวันวานแก่เราท่านทั่วทั่วทุกตัวตน
ตอนนี้เพิ่งเดินจงกรมเสร็จครับ อากาศตอนเช้าเนี่ย สดชื่นมากเลยกำลังเย็นสบายนะ โล่งนะ พระอาจารย์พาตั้งแต่สวดมนต์ทำวัดเช้าจน สว่างขึ้นมานะครับโล่งโปร่งเบาสบายไม่รู้สึกอย่างนี้มานานแล้ว ธรรมชาติช่วยได้เยอะเลยครับ วิวทิวทัศน์แล้วก็ความสงบนิ่งในจิตใจเราเนี่ยพอมันรวมกันแล้วเนี่ย ไม่อยากไปไหนเลย รู้สึกอิ่มกับธรรมชาติแล้วก็ได้ความนิ่งได้พลัง พลัง ตอนเช้าๆที่เป็นรับอรุณเนี่ยกลับคืนมาแล้วก็ รู้สึกดีมากครับ
อ้าวสยามสัปปายะเออเอาบาตรไปล้าง พอดีเลยไปไหนก็ทำนี้แหละข้อวัด ของแท้เลยทำได้ทุกอย่าง ล้างมือเนี่ย ท่านล้างเองก็ได้สาระไม่ได้อยู่ที่ล้างมือ แต่ให้ล้างมือให้ล้างมือ ไม่ได้ต้องการให้ล้างมือมือกูล้างเองก็ได้ แต่ต้องการให้ล้างมือ แต่อาศัยผ่านกระบวนการผ่านมือเฉยๆ
ครับ
นะฉะนั้นอย่ามาเน้นที่มือมากให้เน้นที่มึง แต่ถ้ามึงล้างมือสะอาดแต่มึงไม่สะอาดเงี้ยมือนี่สะอาดเลยแต่มึงไม่สะอาดเงี้ยไม่ได้สาระในการล้างมือ นะ ถึงแม้มืออาจจะไม่สะอาดล้างไม่สะอาดแต่ว่ามือสะอาดอย่างเงี้ย ล้างไปก็ชำระอัตตาตัวตนไปอีโก้อะไรต่อไปอะไรเงี้ยโอ้โหมึงสะอาดสุดยอดแล้วมือกูไปล้างใหม่ทีหลังได้นี่ใช่ไหมอ่า
อ่ะนี่คือที่ศาลาสวดมนต์ตอนเช้าจำได้ไหมครับเมื่อเช้ามันมืดมองไม่เห็น พอสว่างเราจะเห็นชัดเจนเมื่อเช้านั่งบนฟางนะครับหลังคามุงจาก เสาเป็นไม้ นี่คือคอนเซปต์ของที่พระอาจารย์ใช้ที่ธุดงค์สถานวิวัฏฏวนารามคือความไม่มีอะไรทุกอย่างเป็นชั่วคราวเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงและก็สูญสลายได้ตลอดเวลาครับ
ข้างบนนะครับก็จะมีป่าไผ่นะครับ ซึ่งจะมีลานให้นั่งฟังธรรมกัน พระอาจารย์ก็จะนั่งเทศน์โดยใช้เสียงตัวเองนั่นแหละครับเพราะว่าไม่มีไฟฟ้าไม่มีไมโครโฟนนะครับ อธิบายบรรยายธรรมให้เหล่าโยคีที่มารวมตัวกันเนี่ยได้ฟังธรรมกันบริเวณนั้นครับ
แต่ถามว่าเราเนี่ยมีสมาธิไหม ถ้าใจตั้งมั่นก็คือมีสมาธิ แต่ใจมันยังไม่ยอมตั้งมั่น จู่ๆมันจะมีสมาธิได้ไงจู่ๆมันจะใจตั้งมั่นได้ใช่ไหม ก่อนที่จะก่อนที่ใจจะตั้งมั่นก็ต้องตั้งใจให้มั่นก่อน ก่อนที่จิตจะตั้งมั่นต้องตั้งจิตให้มั่นก่อนสมาธิสมาสมาธิคือจิตตั้งมั่นคุณอยากให้ใจตั้งแต่คุณเคยตั้งใจทำอะไรหรือเปล่ากวาดกวาดใบไม้เคยตั้งใจกวาดไหมกวาดไปมือมือบีบสิวไปใช่ไหม เออลอยลอยไปมันจะเป็นตั้งมั่นได้ไงเออไม่เคยตั้งใจใจก็เลยไม่ตั้งเห็นไหม มีครั้งหนึ่งโยมมามาคุย เขาบอกว่าภาวนามานานนักภาวนาเหมือนกัน เขาก็ มีครั้งหนึ่งเขาไม่ได้ตั้งใจให้ให้ทำอะไรไม่ได้ตั้งใจให้สภาวะอะไรเกิดก็ภาวนาไปชิวๆเลยนะสบายๆอย่างเงี้ย เขาเห็นสภาวะที่ดีมากเลยเกิดสภาวะที่คุ้มค่ามหาศาลเขามาเล่าให้ฟัง โอ้โหเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดแต่มันเกิด อ่าแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บผมตั้งใจให้มันเกิดมันเลยไม่เกิด มันเกิดเพราะใจตั้งถ้าใจตั้งแล้วจะเกิดแล้วจะเห็นอ่าถ้าตั้งใจแล้วจะไม่เห็น ไม่มีสภาวะไหนที่ตั้งใจเห็นแล้วมันเห็นให้จะๆเฉพาะหน้าสมตามความตั้งใจสมความปรารถนามันผิดธรรม สิ่งไหนที่เป็นไปตามปรารถนาไม่ใช่ธรรม ไม่ได้เป็นไปดังปรารถนาเป็นหลักคล้ายๆว่าอนัตตาไม่ขึ้นอยู่กับอนัตบัญชาของใครออเดอร์ไม่ได้ สั่งไม่ได้ ถ้าตั้งใจให้เกิดตั้งใจแทบตายจะให้เป็นสมาธิไม่เป็นสมาธิ ตั้งใจจะเห็นสภาวะธรรมอย่างนี้ปุ๊บไม่เห็นตั้งใจแล้วไม่เห็นพอใจตั้งแล้วมันจะเห็นความจริงมีอยู่เฉพาะหน้าก็ไม่เห็นนิพพานก็มีอยู่ก็ไม่เห็นเนี่ยเพราะใจไม่ตั้ง ไตรลักษณ์มีอยู่ก็ไม่เห็นอริยสัจมีอยู่ก็ไม่เห็น ทุกอย่างมีอยู่ก็ไม่เห็น เพราะเครื่องมือไม่พร้อมเนี่ย มาฝึกก็คือมาติดตั้งเครื่องมือติดตั้ง ตั้งใจนะไม่ใช่ตั้งอกนะ อกนะตั้งอยู่แล้วไม่ต้องตั้งก็ได้อกอะ ถ้าจะมีเสริมมาตั้งอกตั้งใจอย่างเงี้ยมาก็ได้ได้อยู่ บางคนทุกข์เพราะสัญญาทุกข์เพราะความจำ จำได้ว่าเขาโกงเรา เขาเบียดเบียนเรา เขาทำไม่ดีกับเรา เขาอกหักเขาหักอกเราเขาทำอย่างนี้ปุ๊บจำได้ก็เลยทุกข์ แต่พอจำไม่ได้นะจำไม่ได้ก็เลยก็เลยไม่ทุกข์ไงจำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าคนนี้เคยโกงเราเคยด่าเราเมื่อชาติที่แล้วหรือเมื่อปีที่แล้วเมื่อวันที่แล้วเคยยืมเงินเคยอะไรทำไม่ดีอย่างเงี้ยจำไม่ได้จำอะไรไม่ได้เลย สุดท้ายทุกข์ไม่เกิดจำไว้ด้วยนะว่าไม่ต้องจำอะไร จำไว้นะว่าจะไม่จำจำไว้นะว่าจะไม่จำอะไรเงี้ยไปท่องอยู่ว่าจำไว้ว่าจะไม่จำต่อไปนี้จะไม่จำต่อไปนี้จะไม่จำสุดท้ายนี้ก็จำขึ้นใจอีกจำว่าจะไม่จำจะไปจำทำไมใช่ไหม รูปคือเราเราคือรูปเหรอ ลองรูปดูสิ ลองรูปรูปดูสิว่ารูปเนี่ยเป็นรูป เราเหรอนะรูปดูก่อน รูปรูปดู รูปมารูปไป บางทีรูปไม่ใช่เรารูปมันไปหลุดปั๊บรูปเนี่ยก็หลุดได้รูปจน <laughs> รูป รูปหลุด พอหลุดไปมันจะไม่ใช่เราที่ไหนใช่ไหมถ้าใช่เราต้องอยู่ในอานัตขอรูปนี้จงเที่ยงจงเสถียรจงถาวรจงอย่าเหี่ยวอย่าอย่าอย่าแก่อย่าหลุดไปใช่ไหม นะรูปบางรูปไปจะหลุดเลยก็ได้นะใช่ไหมรูปบางอย่างเนี่ยหลุดเลยอะไรอย่างเงี้ยรูปเนี่ยรูปฟันเนี่ยรูปมันไปฟันหลุดเลยก็มีนะใช่ไหมหรืออะไรบางอย่างเนี่ยหรือผมอย่างเงี้ยรูปอย่างเงี้ย รูปจนรูปหลุด พอรูปหลุดเสร็จอ๋อรูปไม่ใช่เราเราไม่ใช่รูปแต่น้อยตัวเราตัวเนี้ยก็ออกมาจากกายจากใจแล้ว ถึงกายเป็นทุกข์ตัวเราก็ไม่ทุกข์เห็นกายมันเป็นทุกข์ เห็นกายมันเป็นทุกข์เห็นใจมันเป็นทุกข์นะนะอ่าอิดนะไม่ใช่ไอนะทีเนี้ยอิดเห็นกายมันเป็นทุกข์คืออิดเห็นอิดนะไม่ใช่ให้อิดเห็นนะเห็นอิดนะอิดไม่ใช่ไอ เห็นกายมันเป็นทุกข์แต่มึงไม่ทุกข์มันทุกข์มึงไม่ทุกข์เห็นใจมันเป็นทุกข์แต่มึงไม่ทุกข์
สถานที่ เหมือน ทุกอย่างกลับสู่จุดเริ่มต้นนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็ไม่มีน้ำไม่มีไฟบรรพบุรุษเราก็อยู่มาได้เหมือนเราย้อนกลับ ไปใช้ชีวิตที่มันแบบธรรมดาธรรมดาแล้วก็อยู่กับธรรมชาติค่ะ บางทีการที่ไม่มีอะไรเลยมัน มันมีความสุขกว่าที่มีอีกอะค่ะ ยิ่งมีมากเราก็ยิ่งทุกข์มากแล้วเราก็จะไปยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นที่เรามีแต่ลองไม่มีบ้าง เราก็ยังหายใจอยู่ อยู่กับธรรมชาติ สบายที่สุดแล้วค่ะ
วันนี้เราก็ได้มาเดินที่นี่นะครับ ทางถนนแบบนี้ เพราะชีวิตไม่ได้มีด้านเดียว วิธีการเดินออกจากวัฏฏะที่พระอาจารย์สอนเรามาตลอด แม้กระทั่งชื่อสถานที่ที่ว่าวิวัฏฏวนาราม ก็คือการเดินออกจากวัฏสงสาร ก็คือการเดินไปทีละก้าวให้ทุกอย่างจบไปทีละขณะ ไม่ทิ้งรอยเท้าไว้ ไม่ทิ้งอดีต สามวันสองคืนที่ได้ไปอยู่ที่วิวัฏฏะมานะครับ ก็รู้สึกว่าที่นั่นมันไม่มีอะไรจริงๆอย่างที่เราเห็นแต่แรก แต่พอได้เข้าไปอยู่ที่นั่นความไม่มีนี่แหละทำให้มีบางอย่างในจิตใจเกิดขึ้นมา หรือเพราะว่าความไม่มีนี่แหละที่พระอาจารย์ต้องการให้เรามี เพื่อให้เราได้หลุดพ้น นี่แหละครับ วิวัฏฏะ